สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่อง Kanom นะครับผมพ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 ามคลิปนี้ก็ผมจะมาแจกของสำหรับผู้ติดตามอ่า channel YouTube ของผมอีกแล้วนะครับผมเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับผมได้มีโอกาสไปงานเกมนะครับผมแล้วก็ได้ไปบูธของเกมโยกังนะครับแล้วก็ไปขโมยของจากทีมงานมาถุยไม่ใช่นะครับผมก็ได้ไปขอของมาจากทีมงานนะครับผมว่าขอเอามาแจกผู้ติดตามได้ไหมนะครับทีมงานก็ใจดีมากๆเลย ให้ของผมมาให้เอามาแจกผู้ติดตามนะครับผมก็จะเป็นอะไรบ้างก็เดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับผมอย่างแรกเลยนะผมมันจะเป็นอ่าที่ติดตู้เย็นแบบนี้นะไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นหรือเปล่า <laughs> อ่ามันจะมีทั้งหมดห้าแบบนะครับเดี๋ยวหยิบให้ดูนะโอเคนะผมอันนี้นะจะเป็นอ่าที่ติดตู้เย็นนะครับผมอ่าจะมีทั้งหมดห้าแบบแล้วก็แบบละห้าชิ้นนะครับซึ่งของแจกอันนี้นะจะมีทั้งหมดสามสิบชิ้นนะครับผมนี่แบบที่หนึ่งอ่า แบบที่สองนะครับผมไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะอันนี้ แบบที่สามนะครับผม แล้วก็อันนี้แบบที่สี่นะครับ ก็อันนี้แบบที่ห้านะครับผม มีทั้งหมดอ่าห้าแบบแล้วก็แบบละห้าชิ้นนะเพราะฉะนั้นผมจะสุ่มแจกทั้งหมดสามสิบชิ้นนะครับผมก็อันต่อไปนะก็จะเป็นอ่า standee คุมผึ้งนะครับผมอันนี้นะครับอันนี้จะมีแจกชิ้นเดียวนะครับผมเป็น standee คุมผึ้งนะครับผมน่าจะเป็นปีกอ่าสีน้ำตาลนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าพอแกะแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะผม ปุ๊บนี่นะอันนี้อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับอันนี้สำหรับแจกนะครับมีหนึ่งชิ้นนะอันนี้ของผมนะครับก็นี่นะผมเวลาเอ่อเอาไปตั้งโต๊ะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะไม่แน่ใจว่าเห็นเห็นปะวะ <laughs> เอ่อประมาณนี้นะผมจะแจกอ่าหนึ่งชิ้นนะผมสำหรับ standee คุมผึ้งนะปีกน่าจะเป็นปีกอ่าสีน้ำตาลนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าปีกสีอะไรนะครับ ก็รวมทั้งหมดก็จะมีสามสิบเอ็ดชิ้นนะครับผมในการ สุ่มแจกครั้งนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะว่ามีอะไรบ้าง
โอเคนะผมของที่จะแจกทั้งหมดนะก็จะมี standee คุมผึ้งนะปีกสีน้ำตาลนะครับผมหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็จะมีอ่าที่ติดตู้เย็นนะครับผมทั้งหมดเนี่ย อ่าแบบละห้าชิ้นนะเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมดสามสิบชิ้นนะครับจะ แจกแบบสุ่มคนละหนึ่งชิ้นนะเพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดเนี่ยของที่แจกเนี่ยจะมีเท่ากับสามสิบเอ็ดชิ้นนะครับผมนี่นะผมบอกเลยว่าอย่างสวยนะผมเอาไว้ติดตู้เย็นได้นะครับ นี่นะครับถ้า ส่วน standee คุมผึ้งเมื่อแกะแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเอาไว้ตั้งหน้าคอมก็สวยนะครับผม
กติกาการร่วมสนุกการแจกของนะครับผมข้อที่หนึ่งนะครับแชร์โพสต์นี้ให้เป็นสาธารณะนะครับผมตรงนี้นะสามารถกดแชร์ได้เลยข้อที่สองนะครับผมให้กดติดตามเพจเพคาของโยกังนะครับผมกดติดตามแล้วเนี่ยให้แคปรูปไว้นะครับ ข้อที่สามนะผมให้กดติดตามช่อง YouTube ขนมนะครับก็คือช่องของผมเองนะผมแล้วก็แคปรูปไว้นะครับผมข้อที่สี่นะครับให้เอารูปหลักฐานการกดติดตามมาคอมเมนต์ในโพสต์นี้ทั้งสองรูปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยก็จะมีสองคอมเมนต์นะก็คือคอมเมนต์ กดติดตามเพจโยกังแล้วก็คอมเมนต์กดติดตามเพจขนมนะครับผม ก็มีสี่ขั้นตอนนะผมก็ ง่ายๆนะผมใครอยากเล่นก็มาเล่นนะมีรางวัลทั้งหมดสามสิบเอ็ดรางวัลนะผมจะทำการสุ่มผู้โชคดีนะครับในวันที่หกเดือนสิบเอ็ดนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์โพสต์นี้ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมใครอยากร่วมกิจกรรมก็ เข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมแจกของผู้ติดตามนะครับผมย้ำอีกทีนะครับกดแชร์โพสต์นี้เป็นสาธารณะนะครับก็คือโพสต์นี้นะครับผมกดแชร์ตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดติดตามเพจของโยกังแล้วก็แคปรูปไว้นะครับผมแล้วก็กดติดตาม YouTube ช่องขนมแล้วก็แคปรูปไว้นะครับแล้วก็ให้เอาทั้งสองรูปเนี่ยมาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะผมคอมเมนต์สองคอมเมนต์ก็ได้นะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะคอมเมนต์ได้ทีละหนึ่งรูปนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะคอมเมนต์ไปเลยทั้งสองรูปก็ได้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เจอกัน